มื้อนี้ตาแอ๊ดสิพาไปงมหอยพี่น้อง ไป ตาแอ๊ดสิพาไปงมหอยทางไหนบุพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮา
โอ้ย แม่นอีหลีนะ โค้งหนองนา
พี่น้อง โชเฟอร์เฮานะ โชเฟอร์หลบหน้าหลบตาปานปอบเด้ ไปงมหอยหยังก็เดี๋ยว
หอยทรายลูกพี่
หอยทรายว่าซั่นพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาติดตามกันเนาะครับผม ปากสงคราม ปากสงครามพี่น้องเอ้ย งมหอยทรายสงคราม ไป เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะพี่น้องนะ พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิได้มาเบิ่งตาแอ๊ดสิพาไปงมหอยทรายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไป ไปนำเพิ่นพี่น้องเฮา
นี่บ่ โอ้ ลำแดงจอดอยู่พุ้น
มื้อนี้ตาแอ๊ดพามางมหอยอยู่สงครามพี่น้องพุ้น เพิ่นพาลูกสาวเพิ่นมาเล่นน้ำพี่น้องพุ้น
จะมาหากันแม่ เอาขี้ดินผู้ได้มาเลย
โอ้ย พุ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย น้ำใสขนาดพี่น้อง เย็นดีขนาด ร่มรื่นพี่น้อง ผิดอย่างเดียวบ่มีแนวมาแก้นำพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่น
นี่เด้สู ใหญ่ทำไม
ทางนั้นเพิ่นก็กระชังปลาเด้อพี่น้องนี่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ร่มรื่นดีขนาด เย็นขนาดพี่น้อง ไป ลงไปเบิ่งหอยนำตาแอ๊ดพี่น้อง ใส่ตัวหอยนะ เออ พี่น้อง
FC FC หัวยัง จะให้หมูค่อยเห็นมาเห็นแล้วแซ่บ
โอ้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ สามารถเล่นพี่น้องเอ้ย
ตลกอย่างเมื่อกี้ว่าหัวเพื่อ คือทำไมนะ
ตาแอ๊ดเอาเปรียบหมู่ขนาดพี่น้องเอ้ย เอาแนวมา โอ้ เตะหิน
อีตี้มากมากถ่ายอีมิวตี้เนี่ย
ใส่ ใส่ ใส่หอยนะ ใส่
นี่ เอามันคือบ่เห็นวะ
มีแต่ซ้ำเนี่ย
บ่ได้ว่าหมากหอยตอนนี้
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
อีหยังหนู
อีหยังอีกอีอันนี้
จะบอกให้กูอยากเล่น
ขวา
ปลาหรือเปล่า
อาจจะเป็นอัน
คือมังงอไปแต่ปลา บ่มี
ละมันต้องหลายนะ
เอ้าเจ้าคือเฮ็ดดีแท้วะเจ้าเฮ็ดเองวะน่ะ
ของเพื่อนเนี่ย
ของไผ
ของเอว
ฮะ
ของเอว
โอ้ ใส่ตัวหอยมันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
พี่ดิแต่ก็งุ่ม
พี่น้อง
ปิง
โอ้โอ้เป็นแบบนี้ติข้อยนึกว่าเป็นหอยคือหอยเล็บม้าหอยหยังมันบ่แม่นตัวนี้ ติดตามตาแอ๊ดพี่น้องมาเบิ่งตาแอ๊ด
ถึงมาว่าไทยอีตี้แน่
พี่แต่หอยน้อย
ขอบใจเจ้าของว่ามันเป็นปลาอยากให้2 บาทอะ
โอ้ยแต่คือปีนแล้วนี่บาท เหี้ยหมด
เห็นนี่นะ
สากเสียบเจ้าของ เหี้ยหมด
โอ้นี่ใส่
เลือกเอา บ่มีหอยใหญ่
ต้องเลือกเอาบ่
เลือกเอาเพื่อน
มันก็คือหอยจูบนี่ตัวนี่แหม
เออมันก็คือหอยจูบ
โอ้นี่พี่น้องหอยทรายอยู่บ้านพี่น้องเอิ้นว่าหอยหยังพี่น้องเอ้ยมันก็คือหอยจูบหอยอย่างนี้ละพี่น้องเอ้ย อ่ะนี่ ไป
เลือกเอาบ่เลือกนะใส่เอาเลย รถมาผ่านเรียบร้อยแล้ว
พี่น้อง ซ้ำมาเล่นน้ำซื่อๆดอกนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เลี้ยวแรงดอก
เด็กน้อยอยากมาเล่นน้ำกันยังว่าเด็กน้อยอยากมาเล่นน้ำ เอาไม่อยากกักขาปะ
อีตี้ อีพยศ
เอาสู่ยากูขาด
โอ้สุดท้ายหมวกกูก็บ่ได้ใส่
อิหยัง
ไปนอกหอยนอก
เอาสิลองเบิ่ง
เอ้ยเราอยาก
วิ่งสวิงผู้ใดนี่ ทางนี้พี่น้องเอ้ย
หอยมาเลย
เอาไปเลยไปหาเจ้าเลย
ก็มีอีแม่ฮะแหละจะลงไปเบิ่ง
ได้แล้วกันเลย
นี่พี่น้อง
เอาแนวมันดับขนาดนะเจ้านี่
ใครมีอย่าง
เหม็นเพื่อหอยกูวะ
ผู้ใดสับนี้เนาะกูก็จะไปเห็น
มันตายเพราะมันเน่ามันฮ้อนหลายเลย
น้อยๆก็เอาไปลงกูเหยียบหยัง นี่มึงมามึงบอกแม่มึงปลาข้องกูเปิด อีเนยมันต้องได้มือเต็มนั้นได้มือ
โอ
ปิดเล้ย
ย
กูบอกแล้วเหรอ มันแจ๊บ
มันฮ้อนหลายมันกัด
แจ๊บที่เขาบอกอ่าน
ได้สองอันพี่น้องเอ้ย
แจ๊บที่แรกกูบอกเปิดจักเทื่อ
ตะกี้แกะไปให้มันหอดสั่งเนี่ย
ขึ้นมาเทิงแล้วมันฮ้อนตายไหล
กูยังมุดน้ำมาแต่กู
พอยางเนี่ย
เหม็น
ย่านหน้ากูเสีย กูไปมีอย่างอีตี้เด้ โอ้เอาอันอย่างที่มันเป็นอันนั้นมาเจ้าต้องตักขี้ดินน้ำไหน
เออ
เนี่ยมันอยู่ในขี้ดิน มันอยู่ในขี้ดินแบบเลิกๆเลยอ่ะ อยู่แต่แกยังไม่อยากครับ
โอ้พี่ใจเย็นมาเอา
ขี้ดิน
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาโอ้
โซ่หน่อยโซ่หน่อยโซ่เลยแม่ก็ไปโซ่เลยแม่
เอาไปโซ่กล้องคุณไป
กล้องมันไกลโพด
โอ้ยยากไป
ตั้งกระซูม อย่ามาแตกน้ำลาย
ไปไปตัวชิ้น ไม่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ยย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่นะ
เออแม่น
พอดีเขาเจ้าพาเมื่อล่ะ
อย่าบ้าวได้ ยังไม่ได้เจ็บ ยังไม่ได้
ว้าวเลย
โอ้ยังไม่ได้พอ10หน่วยเลยนี่
โอ้พี่น้อง เอาได้ละพี่น้องเอา
มันแม่นหอยใจอยู่ แล้วโจกเอาอยู่นี่ก็จะไม่แม่นหอยใจหรือแม่นยังไง
นี่เดี๋ยวตัวใหญ่ๆเด้ ไปพี่น้อง
ใหญ่ มาเตะแอว
ลังหี
ของพ่อของพ่อ
เป็น
ที่ซื้อหลังมันฮ้อนเฮ็ดมาส่ง
สูรั่วอ๋อ กูหอนเสียแล้วเขาจะปวดมึง
ได้ละเฮ็ดเบิดเลย
ไม่ได้กินไปยัง
อยากกูซอดกว่านี่
กูได้ยินว่าประกัน โอ้อีตีขึ้นหน่อยน้องหน่อยลูก
กูได้ยินว่าปักจ่าดับมันเอาเหล้ามาแต่เชียงใหม่มันบอกเอาปันหมูกินอ่ะ
ที่ไหนมาตั้งเฮ็ด
มันรีบไป
แล้วแต่
บ่ได้บ่ได้
แล้วแต่ดอก
หวงหวง
แล้วแต่
เออก็แล้วแต่
เมื่อแรกนี้อีเนยจะกินเบียร์ลังหนึ่งวะ อีเนยว่าที่จ่าย
ก็เบียร์จากบ้านจากนั้นยังบ่ได้อันนั้นเลย
ไปเลยไปเลยเมื่อแรกนี้
มือแรงอยู่อ่ะ
พักอยู่บอยสถาไปนี่
พากูไปกินเคฟก่อน
พักหยัง
กูไม่ยอมได้
พักเด้อบ่อนนั้น
นี่น้องมึงเบิ่งหน้ากู
นั่งรถ นั่งรถขึ้นไปนะ
บ้านกับกูตี
เกือบ9 ชั่วโมง
กินกี้แล้ว
พี่น้อง
นั่งรถอัน
ถือก่อนมาถือมาเอาข้อกู
อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีนึงนะครับผม
จบ
อ่ะพี่น้อง ก็ได้พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องโอ้ยเด็กน้อยมาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้แซมดงมะกุ้มเลยพี่น้องเอ้ย แซมมวยสากล นี่พี่น้อง เดี๋ยวหอยทรายที่เขาได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคอยู่ พอได้ก้อยแล้วพี่น้อง นี่ละ พูดแต่ยังไม่ได้ขึ้นมาพี่น้อง เนี่ย
กูเบื่อมันแห้งเลย
เด็กน้อยกำลังเล่นอยู่พี่น้อง เอาบรรยากาศ
กล้วยต้นน้ำมันเคยเห็น
สุดยอดเลยพี่น้องโอ้
เฉยๆอ่ะ
เล่นน้ำ
อีน้องมึงหก
อยู่ในบ้านมันฮ้อนพดพี่น้องเอ้ย
จับเรา
น้ำก็เย็นดี บ่แดดพอดีเลยพี่น้องเอ้ยมีน้ำแก้พี่คักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ให้พอก่อยเลยดิ
กูจะ crazy
มองอีหมาดิสู
ได้เล่นได้ม่วนพร้อมพี่น้องได้นักกินพร้อมพี่น้อง
เอ้ย
ลูกสาวแต่แอดเด้เนี่ยพี่น้องเอ้ยเสื้อสีส้มนี่
ไอ้ก็ผีเสื้อสมุทรจะปาก
<laughs> บรรยากาศสุดยอดด้วยพี่น้อง
ไปไหน
ที่แม่น้ำสงคราม
ป้าตัวอีน้องมีแต่หอยใหญ่
โอ้แต่แอดอยู่หุ่นพี่น้องเอ้ย
ปากไอ้เด็กเมื่อสู
ๆโอ้ เอาเล็กมันจะขึ้นไปละตี
น้ำอยู่
โอ้
โอ้
น้ำมันอยู่
ยน้ำอยู่นี่ก็มีเฮ้ยปะควาย
น่าจะไปแล้วน้ำหรือเปล่า
สู้
ไปดีกันอยู่
โอ้ มันจะไปสโมกกิ้งตุย
ไปฮีด โอ้โหภาษาไทยได้กับไป
นี่จะหน่วยน้อยๆอยู่นี่ฮะ เอาอย่างวะ
จะมาใจดีหวย
นี่จะหน่วยน้อย
โอ้ ย
กูบ่เน้นหอยอันใหญ่กูเน้นหลายๆเน้นในเมื่อ
กูเน้นพ่อแม่กูได้กินพร้อม
หอยบาน พี่เด้อยอมเบิ่งนี่ของมึงอ่ะ
อย่า
บ่ยก
โบอายคน
มันเป็นผม ลูก
พี่โออ่ะ เฟซของเจ้าอ่ะ
เราได้ได้กว่าเฮาได้
โอ้
ก่อนเราพูดได้หลายเถอะ
โอเคครับ
กูมุดจนเมื่อยมุดจนเจ็บหัวจะเป้เลยตัวนี้
ของแท้ก็กูออกจากเฟรมกันนะ
นี่เป็นยังไปเซ็นโลให้เฟรมดิ
เอ้ามึงอยากเป็นบ่
กูซีแคปอีนกแล้วอีนก เอาไปลงเฟซบานนี้ ไปดูได้เออน้องน้องน้องไปไปดิ ไปไปไป
กูอย่าว่าให้มันตลกหลายมึงบอกแต่น่าอีนกกูอันนั้นละ
ไปเข้าเฟรม ไปลอยไป
ถ้าอีนก
ลอยเกาะตีตีตีมาลอยเกาะดิ
อย่าเล่นเหมือนเด็กน้อยอ่ะ
กูจบม.6แล้วได้มาเอ้ยกูที่ไปเรียนมหาลัยแล้วได้
สมองอะป.1 ป.2อ่ะ
ป.1 ป.2เขาอยากเอ็ดตัวมีสาระกว่าเฮา
เออกูว่ารู้แล้วอันนี้ ไปหาอีเพลงนะ มันเป็นที่ตัววิธีนะถามกูไม่อยากให้ตัวแบบไหน
ปลายังเอ้ยพวกเรา
โอ้
ถูกอ่ะ กูจะจ่ายให้ค่า
ได้ปลาพร้อมเลย
ปลายัง
ก๋วยเตี๋ยว
ปลาเขียวใกล้
พาน้องสาวไปอันนั้นเหรอเออ
อหย่างคือปลาเขียว
ได้
ผมไม่ได้ไปหาเลยอ้าว
อหย่างคือปลาเขียวไก่กูถือเขาบ่รู้บ่
กินแล้วอันย่างออกมาถามกูอยู่รถ
นี่พี่น้อง
ให้กูจ่าย
คักๆเลยพี่น้อง
อีสัส
ได้ฮอดปลา
จะกูมีเงินเหรอมี
พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะ
น้องงง
เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีนึงครับผม
น้องไผ่น้องวันเด้อจะว่าดิ
อย่ามาว่าอะไรกู
น้อง
เล่นน้ำนี่ก็ปีแล้วที่ไหน
พอแล้วเฮาพี่น้องเอ้ยอยากแจ็คโลนี่แหละพี่น้องเอ้ยโลกว่าเดี๋ยว
ถ่ายอันถ่ายอันนี้เนี่ย นางผีเสื้อสมุทรสีตัวอันแดงๆนะลูกล่าง
เอาสิขึ้นไปทาตาแอดอยุดรถพุ่นพี่น้องวะเด้อ
เอาไว้ให้บอกกันสิ
เด็กน้อยที่เล่นน้ำทาอยู่นี่ละ
คุณดาอันนั้นก็ข้ามฟากไปถ่ายรูป
โอ้
หมาโกเด้น
หมาโกลเด้นนะหมาโกลเด้นโกลเด้น
หมาโกเด้น
เอาบรรยากาศพี่น้องเลย
โกลเด้นกับบ้าโกลเด้น
มาเล่นมาพักผ่อนได้ของมากินพร้อมพี่น้องเอ้ย
ทานทำไมยังปีนผาขึ้นไปสิ เนยเขาปีนขึ้นได้สุดยอดเลย หัวของคอไว้มันจะหักคอ
โอ้ยอีเลย
โอ้แต่แอดอยู่พุ่น
เป็น 13 กูเป็น14หมูป่าได้
อยู่โค้งพุ่นแต่แอดยังบ่มาพี่น้อง
ปีนนะแม่มึง
เอาเพื่อจีเร็วเพื่อจีพาเมื่อเด้
พอมือเขากับมือตัวเพื่อน
มึงบ่ได้กินเนาะบาน
มันก็บอกเราเลย
ฝนก็กำลังสิตกพี่น้องเอ้ยครึ้มมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ห่างกับ3 ฝนนี้สิตกฝนที่ตกก่อน
บรรยากาศเดี๋ยวขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วพี่น้องไว้
นี่
ย่างไปเลาะแพปลาพุ่นละไป
อีเหลีย
เดี๋ยวคอยติดตามอีกทีนึงนะพี่น้องเนาะ
ตีอ๋อบ่สึกกูไม่ได้ตีทั้ง
แต่แอดกับยายมิงเนี่ยพี่น้องเอ้ยสวีทกันอยู่สองคนนู่นเอาแม่แม่อยู่ร่วมกันอยู่คนพี่น้องเอ้ยมีความสุขขนาดเด้นี่ สวีทกันขนาดพี่น้องเอ้ย แต่หัว งแง้มแง้มอยู่สองคนนู่น ไปเอาก็จะขึ้นไปท่าแต่แอดอยู่เทิงรถเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ อยู่น้ำสงครามพี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านนาดอกไม้พี่น้องอันนี้ โอ้ เด็กน้อยก็เล่นกัน หัวเราะกันหยอกกันไปพี่น้อง เอา มาเล่นไว้หาอยู่หากินก็ได้เล่นได้หยังไปนำพี่น้องเอ้ย ไป นี่แหละบรรยากาศ ไป เฮาสิย่างขึ้นไปพุ้นแล้วพี่น้อง ไป คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งไป ทางนี้คือสะพานบ้านนาดอกไม้พี่น้องเอ้ย สิข้ามเอาไปอำเภอนาทมคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้สิไปบ้านหยังน้อที่เคยไปซีดเบ็ดปลากดพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย สิไปบ้านหยังล่ะ จำชื่อบ้านนั้นบ่ได้พี่น้อง นี่ก็คือแพปลานิลเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงปลาซีพีพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ทางนี้เขาเจ้าก็เลี้ยงปลาซีพีพี่น้องเอ้ย ปลานิลหลายแพอยู่เด้อพี่น้องนี่ นี่ล่ะบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาเก็บหอยทรายกับตาแอดกับลูกสาวกับหมู่เด็กน้อยอยู่ในบ้านพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยอยากมาเล่น ตาแอดเลยพามา ก็เลยขอมานำตาแอดพี่น้อง โอ้ย ยังบ่ทันได้มาดอก วิดโค้ง เอา จั่งค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันครับผม พอดีมา ขึ้นมาถ่าตาแอดเพิ่นครับ เอาหัวอาหารมาเกลี่ยปลาพี่น้อง เกลี่ยปลานิล วิถีชีวิตคนริมแม่น้ำสงครามพี่น้องเอ้ย ทางนี้มันน้ำยังอยากเลิกยังอยากหลายอยู่พี่น้อง พอเลี้ยงปลาได้พี่น้อง หาใส่มองพี่น้องเอ้ย บรรยากาศริมน้ำสงครามพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ลงมาหาใส่มองแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน ตามภาษาไทบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาพี่น้อง โอ้โห มาแล้วพี่น้อง ตาแอ๊ดมาแล้ว แต่ได้หลายปานใด
โอ้ ได้หลายเด้
บ่ท่อง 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 บ่ครบ
ได้ท่องนะเอ้ย
ดี หอยค่อย
วันนั้นไปบักโดนบักนานแต่เอ็ด
ตามนี้สองเทื่อ ยังมิ่ง ยังมิ่งไปเทที่หมด
มิ่งแอปขาดเลย
ฮะ
ยังมิ่งไปเทที่หมด
<laughs> ยายมิ่งเฮ็ดขาดวะเตี้ย
สีจะคือออกวะ
ตีน้ำ
โอ้ พี่น้อง แต่แอดมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
เกี่ยข้าวเลยแต่แอดมื้อแลง
ต้องบ่ได้กิน
ข่อยบอกว่าเข้าไปทางในบ้าน ในบ้าน
เกี่ยข้าวเลยมื้อแลงเจ้า
เจ้าไปเตะขอนนั่นหลัง
ฮะ
ไปเตะขอนนะ
โอ้ย ข่อยสิเอาไปล้างเฮ็ดโชว์
ขี้กะ
หน้ากูจนแห้ง
กูงมบ่คอนใหญ่เบรกขึ้นมาพุ่นเลย บ่เรียกให้เบรกให้
เอาอีหลีเหรอ เขาจะแกะอีหลีเหรอ
โอ้ พี่น้อง
ของบ้านยัง
เบิ่งเด้อ คุยไปก่อนนี่
บรรยากาศ เฮาถ่ายายมิ่ง ยายมิ่งสิถืกทำโทษพี่น้อง เฮ็ดถุงขาดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย หอยทรายเด้พี่น้อง หอยทรายที่เฮาไปงมกับตาแอดมานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาก้อย มาลวกแล้วก็มาก้อยพี่น้องเอ้ย มาแกะออกแล้วก็เอามาก้อยแล้วนี่ ครั้งแรกในชีวิตเลยนี่ กินนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดว่ะพี่น้อง ทีแรกว่าสิบ่เอาเด้นี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่งมนำเขาเจ้า เห็นเขาเจ้างม อย่างงมมาลองเบิ่งก่อนนะว่าสิดอก งมได้อีหลีพี่น้อง เอา พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ หอยทรายพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ พี่น้อง เอา นี่ มันดีพี่น้อง มันออกมันๆ ตัวพี่น้อง สิบ่คือหอยจูบหอยนาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นนิ่มๆ เป็นเนื้อนิ่มๆ กว่านั้นพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นี่พี่น้อง แก้บักสองซาวไว้จักเป๊กหนึ่ง โอ้ย คักขนาดนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง แซ่บๆ